เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำ quest เข้าเมือง VERUS เพื่อปลดล็อก quest ต่างๆภายในเมืองนะครับเงื่อนไขในการทำ quest นะครับเพื่อนๆต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไปและไอเทมที่ต้องเตรียมมาสำหรับการทำ quest นะครับจะมีอยู่สี่อย่างนะครับตามนี้เลยเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับเริ่มต้นให้เพื่อนๆเข้ามายังอีเดน มายังชั้นสอง และเข้าไปยังห้องซ้ายสุดนะครับจากนั้นให้คุยกับ เอ็น พี ซี ชื่อนายตัวนี้เลยนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วเราจะได้ quest มานะครับจากนั้นไปที่ห้องถัดไปที่อยู่ทางขวานะครับแล้วคุยกับลามอิฟเนอร์ หลังจากคุยกับเขาเสร็จให้เราเดินทางมาที่หน้าดันจูบิลอสนะครับมาคุยกับเอลิชาโดยวิธีการมาให้เรามายังเมืองจูโน่ หลังจากนั้นเดินลงมาด้านล่างสอง map และไปทางขวาอีกหนึ่ง map ก็จะมาถึง map เข้าดันจูบิลอสนะครับแล้วเดินทางมาที่พิกัดนี้ จากนั้นให้คุยกับเอลิชา เลือกข้อสองถามเกี่ยวกับการลงทะเบียน และเลือกข้อสองขอคำแนะนำ เขาจะให้เราไปยังสำนักงานใหญ่เลเคนเบอร์ในไลท์ทาวเซนนะครับก็ให้เรามายังเมืองไลท์ทาวเซนเลยจากนั้นเดินมายังพิกัดนี้ แล้วเข้าไปยังสำนักงานใหญ่เลเคนเบอร์ เมื่อเข้ามาแล้วให้เดินมาทางซ้ายตามทางนี้เลยนะครับ แล้วคุยกับไลเนอร์ถามเขาเกี่ยวกับการลงทะเบียนเขาจะลงทะเบียนให้เราและอนุญาตให้เราใช้ลิฟต์ไปที่เมือง VERUS ได้นะครับเมื่อคุยเสร็จแล้วให้เรากลับไปหาเอลิชาที่ด้านหน้าทางเข้าดันจูบิลอสอีกครั้งนะครับเขาพยายามจะส่งเราไปที่เมือง VERUS แต่ดูเหมือนลิฟต์จะพังนะครับเราต้องทำการซ่อมลิฟต์เพื่อที่เราจะสามารถเข้าไปยังเมือง VERUS ได้ง่ายนะแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลังนะครับต่อมาให้เราเดินทางเข้าไปยังเมือง VERUS เลยโดยให้เราเข้ามายังดันจูบิลอสชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ ก็เดินตามทางนี้มาเรื่อยๆนะครับ เมื่อมาถึงชั้นที่หนึ่งให้เพื่อนๆมายังพิกัดนี้นะครับทางด้านขวาล่างของแมป แล้วเดินเข้าวาร์ปไป จากนั้นให้เดินลงมาที่จุดแดงด้านล่างของแมปเลยนะครับ แล้วเดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาถึงเมือง VERUS จากนั้นให้เดินไปคุยกับ เอ็น พี ซี นาลาที่พิกัดนี้เลย ตรงนี้ให้ใส่คำว่า แอดนาด นะครับ เมื่อคุยกับเขาเสร็จแล้ว เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี มาประมาณหนึ่งนะครับ และสามารถทำ quest รายวันของเมืองนี้ได้ ต่อมาให้เดินขึ้นมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ มาคุยกับออเลต เมื่อคุยเสร็จแล้วให้เราคุยกับเอียนที่ยืนอยู่ข้างๆกันนะครับ แล้วเขาจะให้เรารวบรวม Power Control Device จำนวน ยี่สิบ อันนะครับ เพื่อพิสูจน์ตัวเอง หาได้จากมอนรอบๆเมืองเลยนะครับ เมื่อเรารวบรวมไอเทมครบ ยี่สิบ ชิ้นแล้วนะครับ ให้เรากลับมาคุยกับเอียน เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี จำนวนหนึ่งมานะครับ จากนั้นให้คุยกับออเลตที่ยืนอยู่ข้างๆกันต่อเลยนะครับ แล้วเขาจะให้เราไปเจอกับลอยที่อยู่ใน VERUS Center Square นะครับ ก็ให้เราเดินออกจากเมืองมาด้านบนหนึ่งแมปนะฮะ แล้วมายังพิกัดนี้เพื่อคุยกับลอย เขาจะขอให้เรารวบรวม Enrich Energy จำนวน สิบ อันนะครับ จากซากเครื่องจักรที่อยู่ใกล้ๆ เพื่อส่งให้กับลอย ตรงนี้เราต้องเตรียมขวดเปล่ามา สิบ ขวดด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการรวบรวม Enrich Energy ก็ให้เรากดเข้าไปที่ซากเครื่องจักรที่มีฝุ่นฟุ้งๆแบบนี้นะครับ หาได้รอบๆแบบนี้เลยนะครับ ระวังอย่าให้โดนมอนโจมตีนะครับ ไม่งั้นจะเป็นการยกเลิก เมื่อรวบรวมครบ สิบ ชิ้นแล้ว ให้เราทำการส่งไอเทมให้กับลอยนะครับ จากนั้นให้เรากลับไปหาออเลต แล้วเขาจะให้ไอเทมเรามาหนึ่งชิ้นนะครับ ให้เรานำไปมอบให้กับหลุยที่พิกัดนี้เลย จากนั้นให้กลับไปคุยกับอินอีกครั้ง แล้วเขาจะสั่งให้เรานำอาหารอร่อยๆมาให้กับเขานะครับ ก็ให้เราเดินออกจากเมืองมาทางด้านบนหนึ่งแมปนะครับ มาที่พิกัดนี้เลย แล้วกดคุยกับลุก แล้วเขาจะให้เรารวบรวมไอเทมสามอย่างนี้มาให้กับเขานะครับ เพื่อใช้ในการทำอาหารให้กับเอียน เมื่อเรามีไอเทมครบแล้วก็ให้คุยกับลุกอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราจะได้ไบฟอสมานะ เป็นอาหารที่ไว้ส่งให้กับเอียน เมื่อได้มาแล้วให้เรากลับมาคุยกับเอียน จากนั้นให้คุยกับเอียนอีกครั้ง เลือกสนทนา แล้วการสำรวจครั้งสุดท้าย ฉันไม่มีทางเลือก และให้กดคุยกับเอียนอีกครั้งหนึ่ง เลือกสนทนา และเขาจะให้เราไปตรวจสอบเอกสารที่ใช้วิจัย เพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติไหม จากนั้นให้เดินออกมาด้านบนหนึ่งแมป และเดินเข้าวาร์ปทางด้านบนขวาของแมป ที่พิกัดนี้นะครับ และเดินขึ้นมาอีกนิดนึง จะเจอกับกองเอกสาร ให้เรากดตรวจสอบ แล้วเราจะได้แผ่นบันทึกเสียง The Memory Record มาหนึ่งอันนะครับ จากนั้นให้กลับไปคุยกับเอียน เมื่อคุยเสร็จแล้วเขาจะให้เราไปหานายที่อีเดนนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่อีเดนเลย ขึ้นไปที่ชั้นสอง แล้วมายังห้องซ้ายสุด จากนั้นคุยกับนาย แล้วเขาจะให้ใส่ข้อความ ให้ใส่ว่า Record Player ตามนี้เลยนะครับ เมื่อคุยเสร็จแล้วให้คุยกับนายอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาจะบอกว่าเขาต้องการแผ่นบันทึกเสียงอีกจำนวนห้าแผ่นนะครับ ก็ให้เราไปหาที่เดิมเลย หลังจากรวบรวมแผ่นบันทึกเสียงครบ ห้า ชิ้นแล้ว ให้เรากลับมาคุยกับนายภายในเมือง VERUS นะครับ ที่พิกัดนี้เลย จากนั้นให้กดที่เครื่องเล่นแผ่นบันทึกเสียงที่อยู่ข้างๆเขานะครับ เพื่อฟังข้อความภายในแผ่นบันทึกเสียง จากนั้นให้กดคุยกับนายอีกครั้ง ต่อมาให้เราเดินขึ้นมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ มาคุยกับเอียน บอกเนื้อหา Memory Record ให้เขาฟัง แล้วเขาจะให้เราไปหา Memory Record ภายในห้องทดลองของเมือง VERUS นะครับ ก็ให้เราเดินขึ้นมาด้านบนหนึ่งแมป และเดินเข้าวาร์ปทางด้านบนซ้ายของแมป จากนั้นให้เดินมาที่พิกัดนี้นะครับ จะเจอกับเวลิตี้ ให้คุยกับเขา แล้วเลือกว่าใช่ จากนั้นเขาจะพาเราเข้าไปยังแลบ ให้เดินมาตามทางนี้เลยนะครับ และเดินมาที่โต๊ะทำงาน ตรงที่มีฝุ่นฟุ้งสีฟ้าๆนี่นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วเลือกตรวจสอบด้านล่าง แล้วเราก็จะได้แผ่นบันทึกเสียงชิ้นนี้มานะครับ ให้เรารวบรวมให้ได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ เมื่อรวบรวมแผ่นเสียงครบ ห้า ชิ้นแล้ว ให้เรากลับไปคุยกับนายในเมือง VERUS นะครับ เขาจะบอกให้เราฟังเสียงที่บันทึกไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้กดที่เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่อยู่ข้างๆเขานะครับ เมื่อฟังเสียงที่บันทึกไว้เสร็จ ให้กดคุยกับนายอีกครั้ง แล้วเขาจะให้เรากลับไปคุยกับเอียน ให้เดินขึ้นข้างบนมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ มาคุยกับเอียน เลือก about the memory record เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะสามารถเข้ามายังเมือง VERUS และปลดล็อก quest ต่างๆของเมืองนี้ได้นะครับ และต่อมาจะเป็น quest ซ่อมลิฟต์นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถใช้ลิฟต์เพื่อส่งเราไปยังเมือง VERUS แบบไม่ต้องเสียเวลาเดินไกลนะครับ ก็ให้เราเดินทางมาคุยกับสกาเลตที่พิกัดนี้เลย เขาจะขอให้เราไปหาแผ่นเหล็ก Iron Plate มา สามสิบ แผ่นเพื่อมาช่วยพยุงลิฟต์นะครับ เราสามารถหาแผ่นเหล็กได้ภายในดันจูบิลอสชั้นที่หนึ่งนะครับ เมื่อเราได้แผ่นเหล็กครบ สามสิบ แผ่นแล้ว ให้เรากลับมาคุยกับสกาเลตอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้เราก็จะสามารถใช้ลิฟต์เพื่อเข้าออกเมือง VERUS ได้โดยง่ายแล้วนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำ quest เข้าเมือง VERUS ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ